Give good service, guarantee everything. They not joke. They good, good, good uh, service. Have somebody recommend me on this place? He said this place give good service and guarantee everything. They not joke. They not bullshit. They have good, good, good uh, service. And good people work here, especially that yes. one. Yes. You happy? Of course I'm happy. Happy. พี่คะรู้สึกยังไงบ้างที่มาซื้อรถที่ร้านเซนอัโตโอเคค่ะดีใจมากค่ะบริการดีมากค่ะที่นี่ค่ะเพราะอย่างที่บอกนะคะซื้อรถที่ร้านฟันออโต้เหมือนมีอู่ติดกับตัวเองเลยนะคะอันนี้ได้ข่าวว่ารถที่พี่ข้างบ้านออกรถไปหลายคันใช่ไหมคะแนะนำมาเนาะแนะนำมาค่ะ I talk about uh, you have fan รอในในโฮล์แนะน e เยอะแนะนำคำแนะนำ t ี i s for sure จีนเจ๋งส่วนเนา o กดก r ท c าย o ดเซอร์วิ Good price Good service ไ happy I'm glad yeah I take this one and you talk Chin-Chin and you know bullshit here ค่ะขอบคุณนะคะก็ใครที่อยากได้รถนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็เข้ามาได้จะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์ง่ายนิดเดียวค่ะ ซื้อรถที่ซนโตเหมือนมีอูอยู่ติดตัวเลยนะคะวันนี้ยาย่า,ยาและพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ